โอ้ นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้
Hey,
เฮ้ย
what are you doing?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
Oh, take it easy.
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
It's okay.
โอ้ ดูแผลนั่นสิแผลนั้นมันเยอะมากเลยนะ
You
แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันจัดการมันได้
Okay.
โอ้ โอ้โอเคไม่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 
I can't just go in there alone.
I know. Under normal circumstances,
ฉันรู้ฉันรู้ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง
these aren't normal circumstances.
แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันจากไหนเนี่ย
Holy crap.
เฮ้ย นี่มันด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์แบนเนอร์เหรอ
Dr. Banner.
No, no.
เอออืม
Highway 9, Highway 9,
ก็ใช่อยู่นะ แต่ว่า
Highway 9.
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแต่จริงๆแล้วฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ
Goodness, too sorry.
Talking about?
เราหนูพูดถึงเรื่องอะไรอะ
I've spent a lot of time
เวลางั้นเหรอ เออ
as the big guy.
ใช่นะมันเป็นเรื่องใหญ่แต่เดี๋ยวก่อนเถอะนะ สวัสดีครับผม DasStrom นะฮะและนี่คือ Marvel's Avengers นะครับตอนที่ เท่าไหร่แล้วไม่รู้
How long have you been here?
มันจะนานแค่ไหนแล้วถ้าเราอยู่ที่นี่เหรอ
A few years.
น่าจะปีที่แล้วอ่ะ
Yeah.
ถ้าผมแปลผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ
That's remarkable.
นั่นมัน
Yeah.
เจ้าเศษส่วน
Something Tarleton.
เชื้อโรคเนี่ยใช่คุณคิดอย่างนั้นเหรอก็ใช่นะ
So, this is why AIM brought
แต่ นี่เป็นพวกหุ่นยนต์ของอิมหรือเปล่า
security to the desert?
Not exactly.
อื มไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
I kind of
แต่ฉันเจออะไรบางอย่างน่ะเกี่ยวกับ
stole something off of AIM's server.
Huh?
แหล่งของอิมอืมแต่เดี๋ยวนะทำไม
What? Why? Why?
I know,
เหรอ
okay?
ฉันรู้โอเค
I think you should see for yourself.
แต่ เราลองคิดดูว่าสิว่านี่คืออะไร
It's Tarleton.
อ้อ ชัยละท่อน
Why are you shutting down the security protocols?
แล้วเขาจะฆ่ากัปตันอย่างนั้นเหรอ
Did he just...
โอ้ไม่นะ ใช่นั่นแหละนั่น แหละเขาคิดแบบนั้นเหรอ
That's what I thought. Totally locked Cap in the reactor room and then he tried to dock the Chimera.
แต่ห้องกัปตันไม่ได้ล็อกห้องตัวเองนี่
That's a bit of a stretch.
โอ้ถ้างั้นใครล่ะงั้นใครเขา
He knows the reactor was malfunctioning, so it's possible Cap asked him to shut down the security protocols.
คิดที่จะทำแบบนี้กันล่ะ หืม กัปตันจะมีคนฆ่าเขาได้งั้นเหรอแต่
No, we've heard the AJ testimony tons of times.
ไม่ใช่ต้องไม่ใช่หมอสิ
Tarleton and Monica were on the command deck when the explosion happened,
ทารา ทัน และมอนิก้าเธอพยายามที่ จะควบคุมคำสั่งอะไรบางอย่าง
and that's why they barely survived.
เพื่อให้พวกเธอนั้นมีชีวิตรอดออกมา
But this proves that Tarleton was nowhere near the command deck when the explosion happened
ได้ แต่รู้ไหมนั่นเป็นอีกทาง หนึ่งที่ พวกนั้นไม่สามารถทำได้
because he was lying.
So, where's the rest of it?
แล้วไอ้นี่อยู่ที่ไหน
Got bumped off. The rest of the footage got corrupted.
ฉันก็ ลืมแล้วฉันจำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้น
Yeah.
อ่าอืม
Look, What if the Avengers were set up?
แล้วอเวนเจอร์พวกนั้นล่ะยังไงเหรอทาราทอนอิมเนี่ย
Okay. Tarleton and AIM, the so-called cure.
เหรอที่เขาเรียกกันแบบเนี้ยเหรอ
It's just not lining up.
ไม่ ต้องไม่ใช่แบบนี้สิ
There's something wrong and I can feel it.
แต่มันต้องมีทางอื่นที่ เราช่วยเขาได้สิหรือว่าไม่ใช่คุณ
Don't you?
Here I thought you were just some loose little thief on
ผมก็คิด แบบนั้นแหละนะแต่ว่ามันอาจจะมีอย่างหนึ่งที่กัปตันน่าจะรอด
Cap Shield.
So, I was thinking,
เออ ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ
Mr. Stark help us with this?
แต่คุณไม่ต้องช่วย อะไรมากก็ได้
I mean, the whole mainframe was built on his technology.
เออคือฉันหมายถึง
Everyone could use it. It could be him, right?
สิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเราที่เราเห็นตอนเนี้ยเออใช่
There is a bus stop
งั้น รถจะหยุดตรงนี้ที่ถนน
off Highway 9.
หลักเก้า
You're going to keep going west,
แล้วคุณจะ ต้องมาที่ตรงนี้
and when you do, I'll take you some old friends who can help.
แล้วเมื่อคุณเจอเพื่อนของคุณและ ฉันก็ไม่สามารถช่วย
Maria can keep tell her I sent you and just show her all of this.
ได้ แล้วงั้นจะต้องดู นี่สิ
You saw the video.
แต่คุณไม่มีวิดีโอนั่นแล้วคุณรู้ได้ไงว่าฉัน
I can't help.
มีวิดีโอนั่นผมขอโทษผมช่วยคุณไม่ ได้
I wish I could, but I can't.
และ ผมไม่รู้ว่าต้องทำไงต่อ
But you're Dr. Bruce Banner.
แต่คุณเป็นด็อกเตอร์ แบนเนอร์เลยนะ
You're one of the greatest minds of our time.
คุณต้องมีความคิดที่ดีกว่านี้สิ
Greatest minds.
ความคิดที่ดีกว่านี้งั้นเหรอ
Look at you. Look at what we did.
เราจะหามันไม่ได้อีกแล้วหาไม่ได้แล้ว
No idea how dangerous it is.
แล้วคุณมีอะไรอีกงั้นเหรอ
Tarleton calls people like me evil.
ชาร์ลตันเขาคิดที่จะฆ่าคนอื่น
He claims we're sick,
แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดี
violent, demented.
แต่ก็เหอะ
He says our disease will kill us in the end.
เขาคิดที่จะฆ่าคนเหล่านั้นอย่างนั้นเหรอ
Well, I don't believe it.
แล้วเรามีวิธีอื่นอีกไหม
Guess I'll find Mr. Stark myself.
ช่วยพาฉันไปหา คนคนนี้หน่อย
Wait. Just...
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
You'll need a ride.
คุณต้องการอะไรเหรอ แต่ฉันพร้อมแล้วอะ เออคงอร่อยเขาแหละ คงอร่อยแหละ อืม <laughs> คงอร่อยแล้วนั่นน่ะดูดใหญ่เลยเอาเข้าไป <laughs>
Tony stashed most of his stuff here when Stark Industries moved.
ช่วงนี้เขาจะมาตรงนี้ ได้หรือในเมื่อ
If anyone knows where Tony is,
ใต้นี้ไม่มีอะไรเนี่ย
it's Jarvis.
หรือว่าจะเป็นร่องรอย ของจาวิส
This trail should take us to the archive's secret entrance.
เนี่ยเหรอที่เขาเรียกกันว่าศูนย์วิทยาศาสตร์
Well,
แต่มัน แจ๋วดีนี่ที่เราทำที่เรา
nice work up.
อยู่จนถึงทุกวันนี้ได้
Yeah, that's the spirit. Yeah, are you wearing that communications bud I gave you?
นั่นน่ะสิ แต่คุณรู้ไหมว่ามีอย่างที่เราจะเก็บเอาไว้ได้
Yeah, practically invisible. So why did you go back to the Chimera?
Well, I didn't be there.
และฉันก็อยากรู้ว่าจะเอาไว้ทำไม
So,
แต่สิ่งนั้นมัน เป็นทางที่เราไม่สามารถ
did he scare away the resistance?
รู้ล่วงหน้าได้นะ
You know, honestly, Kamala, I don't remember anyone being
คุณรู้ไหมคามาร่าเราจำมันไม่ได้เลย
Vaguely had a run-in with a few SHIELD agents, but after that,
ในตอนนั้น แต่น่าจะมี
nothing.
หน่วยโล่ตัวใหญ่ๆที่เข้ามา
Right.
โอ้ใช่
I think I found something!
ฉันคิดว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างในนี้
<sighs> Bit of tight squeeze.
Yeah, watch your head.
นี่ดูนี่สิ
Here. Let me help.
มามามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
Thanks. No.
ขอบใจ
There's a clearing just ahead. The entrance should be there.
ไปเราไปเคลียร์ตรงนั้นดีกว่า เยี่ยมไปเลย
What does Jarvis actually look like?
แล้ว จาวิสคืออะไรเหรอ
Like a hard drive from 1998.
Okay, new question.
เขาอยู่ตั้งแต่หมายเลขนั้น แล้วอ่ะ
What does a 1998 hard drive look like?
โอเค สำหรับคำถามใหม่ โอ้ มัน
Wow.
ว้าว ดูฉากซะหน่อย ฉากสวย
Jackpot.
อ้าว เดินไปไหนวะ เดินไปไหน โอเคครับ
Finally. This means we're close. Oh, wait. That's welded shut.
อ๋อโดน
Dr. Banner, what do I do? What?
ฮักมาแล้ว มา ได้เวลาออกโรงแล้วจ้า อือหืออือหือ คุณหมายถึงอะไรอย่างนั้นเหรอที่ทำลงไปแบบนี้อ่ะ หืมเละเละ เละ เละเลย <laughs>
This is bad. This is bad. Crap!
ตบยุง <laughs> บล็อกไว้เอาไม่ได้มันบล็อกโอเคสวย นั่นแหละ เออ เออ อืม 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 โอ้ยโดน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  เฮ้ยยอ นั่นแหละสวนสวนอ้าวตายโอ้โห ตายอีกแล้ว มาลงมา ลงมาไอ้พวกเวร อือหือยับยับ อือหือเดือดเดือด
Ugh, these things are creepy when they're powered down. Time for a little sabotage.
คิดว่านี่คืออะไรงั้นเหรอเป็นเวลาที่เราต้องทำใช่ ไหม
Nope, nope, nope. Bad idea.
ไม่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 เป็นความคิดที่ไม่ดีเลย
That was close. I think they're headed your way.
แต่มันต้องมีสักทางหนึ่งสิที่สามารถไปได้อะ ยกขึ้นมา แล้วก็เล็งขว้างไปนั่นแหละ
Stop moving, Avenger.
เอ้าโหยโดน อือหือ อือหือโดนอีกแล้วมึง โอ้ยอะไรวะ โอ้โหโดนยับเรียบร้อย หืม เริ่มหลายรอบจังวะ เดี๋ยวปรับก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่น่าจะได้นะ โอเค เอา เอาไป เอาอีกอันนึงโอ้ยเอาโดนอีก หยิบขึ้นมา เอาไปกินเอ้ยนั่นแหละต่อยไป ทำอะไร โดดซัดไม่ได้ นั่นแหละ ล่วงไหมเราเอ้ยแถม อะไรวิ่งมาทำไมเอาเข้าไปเอ้ยเต็มเต็มเอาอีก เอ้ยเหลือตัวหนึ่ง เอ้ยนั่นแหละโอ้โหก็จะหมดยังวะหมดยัง หมดยัง หมดแล้วนะ เออ หมดแล้วนะ
That you? Hope that was you.
มาโดดขึ้นไป
Sure hope you brought a change of clothes.
ฮึบฮึบฮึบ อือหือ โอเค อืม เหนื่อย เหนื่อยแทนเลยเนี่ย <laughs> เหนื่อยแทนเลยนะเนี่ย โอ้ my god ต่อ โดดไป ปึ๊บจึ๊บนั่นแหละ เออ เออ ขึ้นไว้ มีแล้วไม่มี เข้าไงอ่ะ เอ๊ะกดท่าตบยุงไงวะ เอาได้ละ ไม่พังว่ะ มันต้องทำยังไง ไม่ได้ว่ะ พังไม่ได้ ปีนป่ายเข้าไป อิม
What?
ฮะ
Oh, crap, you're right.
อะไรนะ
This doesn't look temporary.
เราทำกันไม่ได้
Hey.
เฮ้ย
We good?
เราเสร็จแล้วนะ
Okay.
โอเค
We're cool.
เจ๋ง
<laughs> I guess.
เดี๋ยวฉันนำแล้ว กัน
Oh, man. AIM didn't just arrive.
โอ้เพื่อน อิมไม่ได้อยู่ที่นี่หรือเปล่า
They've set up shop.
หรือว่า พวกเขาออกไปแล้ว
We've got to find Jarvis and get out of here.
หรือว่ามันออกไปอยู่ที่นี่กันแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะทีนี้ ไม่ได้ อ๋อ กด Y โอเคครับ
Yuck. I'm having the longest shower.
โดดสูงมาก
That must be the archive. Up ahead.
<laughs> ก็ไป นั่นแหละ ก็ โอ้ย
Guess AIM took over the place.
นี่สินะเป็นศูนย์บัญชาการของพวกเอ็มอ่ะ
Still think Mr. Stark's here?
คิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะ
I could head through the vents and take a look.
ฉันไม่ต้องไปทางนู้นอ้าว
Yeah, that works.
ใช่ ดีมาก ล้อลุยเลยครับ กดวายยาวๆเรียบร้อยล่วงหมด <laughs> เกือบหมด ต่อ
AIM's everywhere.
อิมมันต้องอยู่ที่ไหนสัก แห่ง
You distract them.
หรือว่าเรา ต้องหามัน
I'll find a way in.
น่าจะเป็นทางเดียวนะ
They've got guards all over the place.
เรา ต้องจัดการพวกนี้ให้หมดก่อน
Be a bad idea.
แล้วถึงจะเข้าไปหาพวกนั้นได้
Crap! They're closing it all down.
แค่ เราจะปิดมันได้หรือเปล่าอ่ะ
I'm in! These are
ฉันมาแล้ว ฉันมาช่วยนายแล้วฮัก
Looks like AIM built around the original archive.
แต่ดูเหมือนว่า อิมนั้นเขาจะไม่ได้อยู่แถวนี้นะ
I wonder what's new.
เราต้องไปหาข่าวสารมา
Lockdown protocol.
เละ เละหมด <laughs> เอาโดนอีกใครวะ นั่นไงอยู่นั่นไงเล็งแม่นๆแล้วก็โยนไปเรียบร้อยโดนมาบอกไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอากดผิดเอา <laughs> เสียฟรีกดผิด เอาไม่เอา นั่นแหละนั่นแหละเล่นมันเล่นมัน หมัดหนึ่งเอาไปกิน ต่อยไม่โดนอีกต่อยว่าว <laughs> ต่อยอากาศเฉย เอา โดนป่ะไม่โดนอีก
The guy's headed for the elevator.
จะตายแล้ว นั่นแหละ ทุบ ถึงกับเซ ยังไงโล่อะมาดิโล่ก็มาดิเอาโดนอีกโอ้โหจะหมดรออยู่แล้ว เอา ไหน เอ้ยเอารอดไหมจะรอดไหม หมายถึงฮักไม่จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยเยอะเยอะระเบิดระเบิดอุ้ยเกือบ เออ ได้ไหม เอาอีกนั่นแหละเอาอีก เอ้ยล่วงดิล่วงไหมล่วงไปแล้วโอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง สองดิเหลืออีกสองมองผิดเมื่อกี้ เอาไหมเอาไหมนั่นแหละ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอ้ยเอามันบล็อกว่ะ โดดมาทุบดิรออะไรอะนั่นแหละทุบ ทุบอีก อุ้ยโดนยิงอีกโอ้โห ยิงเหรอนี่ไงเอาไปกินดิเอาหินไว้ดิ นั่นแหละเอ้ยโล่มันเอาให้ล่วงเฮ้ยมันสวนเหรอนี่ไง นี่มันสวนเหรอสวนเหรอ เก็บผักมาด้วยนะเพราะมันเป็นสวนแห่
That was close. They almost saw me.
เฮ้ มันสำเร็จแล้ว
Ow.
โดนอีกแล้วเอาไป โอ้ระเบิดหมดเลย ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยโดนป่าวะ โดนปะไม่โดนเหรอ อุ้ยโดนเต็มเต็มฮะ โอเค โยนไว้นั่นแหละนั่นแหละ โดนมันฟาดนี่ไงฟาดมาก็ฟาดกลับไหมล่ะ <laughs> ยับโดนยับ <laughs> ฟาดมาก็ฟาดกลับไหมล่ะ เอาใหม่ เฮ้ยมีอีกไหม ไม่มีนะ แม่เดี๋ยวก็มีจะได้เอาใหม่งั้นจะได้ ทุบใหม่ นี่ไงกล่องพวกนี้เก็บไว้ ไหนอะไปทางไหนอีกอะ น่าจะในนี้ปะเออใช่ในนี้
The original archive must be deeper inside the building. I'll keep looking.
เราต้องมาข้างในนี้เพื่อที่จะทำลายเจ้าสิ่งพวกนั้นนะ ตบยุงแบลลืมไม่ใช่ลืม นี่แหละต้องอย่างนี้ เอาเฮ้ยทุบอะไรล่ะเคาะอะไรมาเดี๋ยวจะเคาะให้เดี๋ยวเคาะให้นี่ไงเคาะให้ไหมเรานี่ไงเคาะไปอีกทีหนึ่งนี่ เฮ้ยเละเลยสแมัชเอ้ยโดน ไอ้ตู้นี่แหละ อีกทีหนึ่ง เอาไปอีก ครั้งหนึ่ง เหลือกันหนึ่ง นั่นแหละ เออ มาเดี๋ยวเคาะให้ บินไปดิเออนั่นแหละบินในอวกาศเลยทีนี้ทุบ อุ้ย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 จะฟาดเหรอทุบกลับโดนมาวะไม่โดนเออ ทุบกลับอุ้ยมันฟาดว่ะหลบดิ นี่ไงทุบเหรอทุบเหรอนี่ไงสวนกลับเป็นไงอะ เฮ้ยสแมัชนั่นแหละกระเด็นดิ เอ้ยเอาอุ้ยมันบล็อกอุ้ยเกือบ นั่นแหละเป็นไงเป็นไง จะล่วงได้ยังยังไม่ล่วงเออโอเค โอเคอุ้ยโคตรเดือด อุ้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเสียงผมดังไปหรือเปล่านะครับถ้าดังไปก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเพราะว่าคลิปหน้าจะได้ลดเสียงลงนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่ง โอเค อัพให้เสร็จก่อน มาใหม่ครับโอเค
Retract the
เรียบร้อย
Evac the subjects to Site 3.
เอาต่อนั่นแหละ
Harley's here.
สวนเข้าไปนั่นแหละ ไม่โดน เฮ้ย
They're keeping something on the top floor. Meet me there? It might be the archive.
ไหนอะตรงไหนอีกอะ นั่นแหละ หยุดเดี๋ยวนี้
What's that say? Reinforcements inbound to administration.
นั่นแหละ
That's the first.
เอาเอ้ยมันสวน
I don't think they know I'm here.
เหรอสวนอะบล็อกไม่มันมีบล็อกว่ามีบล็อกว่าสมาร์ทเป็นไงล่ะสมาร์ทไหมล่ะ <laughs> ไหนไหน เอ้ย ไม่ลอยว่ะ เอ้ยมันสวนอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย จะตายแล้วสมาร์ทไหมเรา ล่วงไหม โอเคเอาให้มันลอยไปอุ้ยอุ้ยเอา <laughs> มันไปหน่อย แหม โอเค
My God, look at the size of this! What's that say? Reinforcements inbound to administration.
เอาใหม่
<laughs> That's the first floor. I don't think they know I'm here.
มาแล้วนี่ไง ไหน สวนเหรอนี่ไงลอยไปดิลอยไปลอยขึ้นไปอย่าลงมา <laughs> ทำไมมีอยู่ทำไมทำจะอยู่แต่ท่าเดียววะทุ่มทุ่ม โยน มาอีกสิมาอีก โอเค นั่นแหละ เฮ้ยเกือบไม่รอด โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเค